72รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพครับ รอรับมิตรของท่านที่เดินทางทาง
มาแล้วครับ คุณปู่ GEK โอ้ยรถน้ำมัน น้ำมันใสหรือเปล่าไม่เคยเห็น 4026 นะครับ GEK 4026 โอ้ สุดยอดเลยเย้ ขบวนน้ำมันตู้เบอร์2ไม่รู้น้ำมันนะบริษัทอะไรไม่รู้ ไอ้ปตท.ป่ะ ไม่ยาวยาวไม่กี่ตู้นะครับ ครั้งแรกนะ ที่เห็นรถ น้ำมัน หมายเลข2นะปกติเห็นแต่น้ำมันหมายเลข4ผ่านชานชาลา4ไปแล้วครับ มีฮิตาชิตามมาหนึ่งขบวนครับสวนกลับมา ฮิตาชิ4511 ทำขบวนรถเปล่านะครับ แล้วก็สวนครับนี่ กู GEK ลากน้ำมันโถเอ้ยมาบังกัน กำลังจะได้มุมสวยๆเลย4026ครับ GEK ข้างบนมีสายสีแดงวิ่งเข้ามาอีก